สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม วันนี้ Son Goku Super Warrior Awakening Version Effect Energy Aura Yellow Version So Separately
รูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาอย่างนี้มีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่
มือสไตล์เดิมๆเลยครับ
รอ ไม่เคยรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
เป็นการลงแบบไล่โทนสี มีสีเหลืองกับสีส้ม แซมๆมานะครับ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ โสดข่าว
อืม จะขาดอะไรขนาดนี้
ถึง
<laughs>
ใจจะดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากรวมใจใจให้เราเดินเคียงคู่กัน เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่หวัง เมื่อไรมันจะเป็นจริง
อืม ลงสีติดมากับตัวเลย
คนที่ทำให้ฉันหลุดพ้น
อันนี้เป็นเหมือนเข็มขัดนะครับ อันนี้เป็นเหมือนเข็มขัด อันนี้หมุนไม่ได้นะ แต่เป็นยางๆ หมุนไม่ได้เหมือน Raised on Earth พลาสติกแข็ง แต่ก็ ก็แข็งไม่มาก ยืดยืดได้หน่อยนึง ข้อขาก็มีฮะ เงยหน้าสิจ๊ะ งอกูเงยหน้าจ้ะ เงยได้เท่านี้ ก้มหน้า อ่า ก้มได้ เท่านี้ หมุนคอ รอบทิศ มี butterfly joint ยกแขน อ่า ประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ งอศอกสิจ้ะ ได้เท่านี้ มีไบเซป หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ข้อมือ เตะไปข้างหน้า เตะไปข้างหลัง
รูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรม
งอเข่า
นี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
อ่า เท่าๆกัน
สำหรับคนอย่าง
ข้อเท้า
มันดีไม่พอ
ปลายเท้า ปลายเท้า อืม
อย่างไรคงไม่มีใครต้องการรอ
อ่า ปลายเท้าได้นิดหน่อย แหกขา โงกุลแหกได้ประมาณนี้ มีแต่หน้าจริงจังนะครับ หน้าบึ้งตึง ยิงฟัน แล้วก็อ้าปาก มือหงิกสองนิ้วครับ พื้นฐานของโงกุล เหมือนจะกำอะไรสักอย่าง แต่ไม่เท่ากันนะ มือกำไม่เท่ากัน สองข้าง ซ้ายกับขวา หงิก ห้านิ้ว อันนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็มือปล่อยพลัง อ่า พื้นฐานของโงกุลครับ การเปลี่ยนใบหน้า
เราเดินเคียงคู่กัน
อ๋อ
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
แล้วก็ถึงเวลาวัดความสูงของ son goku Super Warrior Awakening Version ครับผม จะร้องทำไม อ่ะ Super Saiyan Full Power ก่อน ดูความแตกต่าง หน้าเอามาแลกกันใช้ไม่ได้นะครับ พิมพ์ไม่เหมือนกัน อืม อันนี้จะเป็นแบบตัดๆ อืม เข้าไปไม่ได้ครับ หน้าแลกกันไม่ได้นะ son goku ไคโอเคน son goku Raised on Earth Bulma เพย์เมเกอร์ สไปเดอร์แมน เบน คาเมนไรเดอร์ อาจิโตะ broly จี๊ด ก็อดซิลล่า คอง มาจินบู สแกร์โคร Amazing ยามากุชิ เดดพูล โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
สำหรับคนโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โโว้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